โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ เรามา อยู่กับช่องตินทีวี กันอีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เรา อยู่ในเกม Minecraft อี พี ที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ใช่ ยี่สิบห้า ซึ่งวันนี้นะหลัง ซึ่งวันนี้นะผม จะสร้างบ้านใหม่ แล้วทุกคนอาจจะงงว่าไอ้พี่ บ้านหลังเก่าพี่มันอยู่ไหน เดี๋ยวลงพาลงไปดู อันนี้คือที่ที่เราสร้าง มา ตั้งแต่ อี พี นู้นๆเลย ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำ Minecraft มานานแล้ว นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวสัตว์ประหลาดพวกนี้ เดี๋ยวเราไปดูก่อน โอ้ยฝนตก ฝนตกว่ะ อันนี้คือพวกสัตว์ประหลาด เราจะเอา สัตว์ประหลาดมั่วๆของไอ้ พวกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ไอ้ ลูกตา ไม่ใช่พวกนี้เหรอ ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า เพื่อว่าเราจะไปสร้างบ้านใหม่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านเก่าก่อนนะ นี่ทุกคน นี่คือสภาพบ้านเก่า ของเรา ดูสภาพสิ โอ้โห ไป เรากลับบ้านใหม่ของเราดีกว่า วู้ฮู้ หวัดดีเจ้ายักษ์ ผมบอกเลยนะว่าเมืองเราเนี่ย สร้างยักษ์มาหลายตัวมาก แล้วตรงนี้คือที่ฝังศพนะ โอเค เอ้ยแล้วทุกคน ผมมีอะไรจะบอก ปีหน้าวันปีใหม่ ผมจะเปิดตัว โรงเก็บข้าว ของผม ที่สร้างขึ้นมาเองนะ เดี๋ยวจะเปิดตัวมันวันนี้แหละ ไอ้แม่ปีหน้า ทุกคนรอดูกันได้เลย แต่วันนี้ยังไม่เปิดนะเพราะว่าผมต้องสร้างอีกอย่างหนึ่ง ไปไปไป เรากลับมาเรื่องเดิมมันดีกว่าวะ โอเค เราต้อง เอ๊ะเดี๋ยวลืมเคลียร์พื้นที่เลย ซึ่งมันผมน่าจะให้ถึงแบบ มันตรงไหนดีอะ ผมแก้พื้นที่ ตัดภาพไปตอน โอเค ผมจะเอาเท่านี้แล้วกัน ถ้ามันไม่เสร็จ เรามาต่อกัน อี พี หน้าครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน อี พี หน้า อ่ะ มา วางกันนี่ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเริ่มมืด ไปนอนก่อน ตัดภาพไปตอนเช้าเลยดีกว่า เฮ้ยตื่นมาอ๋อ ในบ้านเก่าเราเออ เราจะไม่ได้เห็นบ้านนี้อีกแล้ว ดูดิ สะพานที่เราสร้างข้ามแม่น้ำมา
ถ้ามีลมวันไหนที่มี
ไป ไปบ้านใหม่เราดีกว่า แล้วผมบอกเลยนะว่าใครที่ยังไม่ได้ดู คลิปที่ผมสร้างอควาเรียม ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งรีบไปดูนะ เพราะว่าใช้เวลาสร้างนานมากบอกเลย
ก็สามงานเมื่อวานแอนไปถ่าย
ใช้มันนานมากๆเลยอ่ะ เนี่ยนี่คือยักษ์ของเรา ที่ไหว้พระ นะครับ นี่
นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ ที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของรัฐธรรมนูญและหลักประชาธิปไตย
ไป โอเค
รัฐสภาเกาหลีใต้ถอดถอนยุนซอกยอนได้สำเร็จ ด้วยคะแนนเสียง สองร้อยสี่
อืม
เสียง
โอเค
จากทั้งหมด สามร้อย เสียง เกินสองในสาม
สมบูรณ์แบบนะ
นั่นหมายความว่ายุนต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ก่อน
ถือว่าได้
และนายกรัฐมนตรีฮันด็อกซูจะขึ้นมารักษาการแทน
โอเค ได้อยู่ ต่อไป ฝาผนัง ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่สวยนะ เว้ยแกะมึงกวนเลยค่ะตอนนี้มีดาน นี่โคมไฟทุบเลยไอ้แดดเป็นเวลา สงสารน้องไม่ทำละ เดี๋ยวผมจะเจาะรูตรงนี้นิดนึง แล้วสร้าง กระจก แบบนี้ ดีไหมดูดิ โอเค สละหลมบูนแบบ อืมแต่มันไม่ค่อยได้ตรงไหน เราต้องเติมนี่เข้าไป โอเค ได้อยู่ ซึ่งนี้ผมจะสร้างเป็นแบบพระราชวังเลยครับ สวยอะ เห็นไหม เราสร้างเป็นกระจกใหญ่ๆตรงนี้ เฮ้ยมานี้ดีกว่า อืม โอเคแบบนี้ได้ ได้นะ ใช่มันได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารูปภาพมาแปะไว้ ตึ๊ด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 โอ้ยบ้า โอเค ทุกคนคอมเมนต์มาด้วยนะว่า ใครอยากทำอุ้ยไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคมาได้โอเค แล้วทำแบบนี้สองครั้งเลยนะ โอเค มา ทุกคน นี่คือการ ทำแบบที่หนึ่ง ได้ ไม่ได้ ไม่รู้นะว่าคลิปผมจะตัดจบเมื่อไหร่ แต่ผมจะ แต่ผมจะ ตัดต่อแป๊บหนึ่งนะ โอเค ขอดูตัดต่อหน่อย
ขายเครื่องดื่มและขนมต่างๆนะคะ
โอเค หลังจากเราตัดไป
ใครมาต้องห้าม
หลายนาที
กล้วยหอมซึ่งเขา
ผมก็สร้างได้แบบนี้โอ้โห
แบบนะคะคือแบบ original แล้วก็แบบคาราเมลตัวเค้กกล้วยหอมเนี่ยเนื้อเค้กมีความนุ่มมากชาติหวานละมุนกำลังดีไม่หวานเลี่ยน
ถือว่าสวยนะ ก็ มันก็สวยแบบ ตามแบบอะ
ด้านบน top ด้วยกล้วยเพิ่มสัมผัสความฉ่ำอยากให้ทุกคนได้ลองชิมมากๆและจะบอกว่ามันอร่อยจริงๆและนอกเหนือไปจากเค้ก
มา ต่อมาเรามาสร้างบันไดกันดีกว่า บันไดผมว่าผมจะเอาไว้ตรง
นะคะเขายังมีพวกเครื่องดื่มและขนมอื่นให้เลือกอีกหลายอย่าง
แถวนี้ นี่แบบนี้แหละ
ซึ่งเราก็สั่งเค้กช็อกโกแลตและบานอฟฟี่มาลองด้วย และต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆ ใครเป็นสายหวานนะคะอย่าพลาดที่จะมาลองร้านนี้สักครั้งร้านนี้เขาตั้งอยู่ในซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบห้า จอดรถหน้าสายฝนอพาร์ตเมนต์นะคะ
โอเค
นี่เห็นไหมนี่ซอง
โอเคแบบนี้แหละ
ผู้ชายครับ
เออโอเค
ใครจะทำอะไรก็ช่างแม่ผมลำไทยอยู่ครับ
โอเค เอ้ได้ไหม ในตอนสร้างบันไดนี่มันยากจริง
อันนี้ อันนี้ให้เลี่ยงกับกระจกของเราจ้ะ
เอ๊ได้อยู่
อ่า
โอเคได้อยู่ ถือว่าได้นะ
โอ้ย โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อือฮึ
เนี่ยอันนี้แค่บีบต่อแต่เคยบีบเองก็ค่ะ
โอเค โอเค โอเคครับ ก็ถือว่ามันก็ ไม่เลวนะ แล้ววางทำไมแบบนี้ ในชั้นสองครับ เรามาสร้าง อี พี ต่อไป แล้วก็ อี พี ต่อไป แล้วก็ทุกคนครับ อี พี ต่อไปเจอกัน